ไม่มีชื่อเลขด้วย
มี
แหม
แต่เราไม่ได้แปะไว้
นั่นก็คือคำถามเหมือนกัน คำถามถามว่าอร่อยดีแจกทองคำทั้งหมดกี่บาทครับ โอ้โห
ขอคำตอบเท่าไหร่คะ สิบล้านบาทยังไม่ใช่คำถูกที่ยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง <laughs> ยังยังยัง
คิดคำถามยากไปเพราะว่า
ไม่ยากนะจริงๆมันมีอยู่ที่ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ
เออ กะทิอร่อยดีแจกทองคำทั้งหมดกี่บาทครับ สิบล้านบาท สิบบาท
สิบบาท ไหนใครมีกล่องกะทิไหมคะ ขออนุญาตเฉลยนะคะเราแจกทั้งหมดสิบล้านสามแสนบาท
โอ้
นะคะ คำถามแรกบูธอยู่ เอส ศูนย์ ห้า
เอสศูนย์ห้านะฮะอยู่ตรง
ใช่ คุณเจคุณจะถามอีกไหมถามอีก
ถามอีกเหรอ
ถามอีก
คิดคำถามไม่ทันแล้ว
เอาให้หมดเสื้อสามตัววันนี้วันสุดท้ายแล้วอยากจะแจก
คำถามคือ
คือ
กะทิอร่อยดี มีจำหน่ายกี่ประเทศทั่วโลกครับ
อ่าเมื่อกี้พี่เจมส์พูดแล้ว
โอ้โห ตอบครับตอบหน้าไมค์ครับตอบหน้าไมค์ครับตอบที่ไมค์ครับ
อ่า
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะเดี๋ยวยืนรอสักครู่อ่ะอีกท่านคิดหรือยังคำถาม
เอาอะไรดีอ่ะ
เอาแล้ว
โชคดีเนี่ยคำถามเรานี่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ล้วนๆ
ใช่ เอาไงอ่ะ
เออเอาเป็นเกี่ยวกับแฉแฟร์ไหม
ได้ ถามเลย
แฉแฟร์ในรอบนี้ครับแบ่งเป็นทั้งหมดกี่โซนยากไปไหมพี่เจมส์
ครับ มีกี่โซน
เรามีช้อยให้เลือก
เอาให้
ง่ายละ
ห้า หกหรือเจ็ดโซน
ห้าหกเจ็ดสามอันนี้
สามคำตอบห้าหกเจ็ดใคร
เดี๋ยว เดี๋ยวขอขออนุญาต เราก็กลับไปที่บิงโกก่อน
อ๋อ
ใครที่กี่โซนนะคะใครที่ใส่แว่นตา ใส่แว่นตาหนึ่งใส่แว่นตาสอง
ใคร ไม่ได้ใส่แต่จิบหยิบเข้ามาในกระเป๋าใส่
จริงเหรอ
ใครที่มีแว่นตาติดตัวได้ไหม
ใครที่มีแว่นตาติดตัว
ครับ ยัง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 ไม่แจกแป๊บนึง
ยางยางยาง
ขอคุณสมบัติก่อน
มีแว่นตานะมีแว่นตา
มีแว่นตา
โอเค
ตอบคำถามเมื่อสักครู่กี่โซนนะคะ
มีใครเลขเจ็ดบ้าง
ท่านนี้เจ็ดท่านโน้นห้า ท่านนี้ก็เจ็ด
อ่า
มีแว่นตาไหมคะ กี่เท่าไหร่นะคะ ห้าโซนเจ็ดโซนเจ็ดโซนตอบไปแล้วสามท่าน
เจ็ดโซน
เจ็ดโซนใครใครใครเจ็ดโซนครับยกมือครับใครเจ็ดโซนครับนี่เจ็ดโซนนะฮะโอเคครับเจ็ดโซนตกรอบครับ
อ่าฝั่งนี้ อ่า
อ่า
ใครตอบหก
ใครตอบหกท่านนู้นเสื้อแดงตอบหก
มีคนตอบใครตอบห้า ห้ายกมือครับ ใครยกมือโหห้า มองหน้ากันไว้นะห้า ตกรอบครับ ใครตอบหกครับ
เสื้อแดงตอบหกเสื้อแดงตอบหกทางนู้นตอบหก
หกอยู่ตรงนี้หก
อ่
ทาง
อยู่ตรงนี้
า
นู้น
หกอยู่ตรงนี้ เอ๊ใช่เปล่าวะยกตึก
นั่นก็หกเหรอ นี่คนนี้คนนี้คนนี้หกคุณ
อ่า
คุณพี่เสื้อแดงตรงนั้นนั่งเสื้อแดงคู่กันสองคนเมื่อสักครู่ท่านไหนนะคะ ที่ได้รางวัลแรกของท่านนี้เดี๋ยวเชิญมารอรับรางวัลด้านหน้าคุณพี่เสื้อแดงเชิญค่ะใส่
ครับ
เอ
แว่น
เชิญมุม
๊
อ่า
กักตัวของเราก่อนครับขึ้นมากักตัวก่อนนะครับ
ครับผม
คำถามต่อไปก็จะกลับไปที่อร่อยดีแล้วนะ
โอเค
เตรียมตัวไว้ให้ดี
ครับ
อร่อยดีของเราเนี่ยเรามาร่วมกับกิจกรรมครั้งนี้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้วันสุดท้ายซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราค่ะมีสองแบบ ใครตอบได้บ้างคะว่าสองแบบมีอะไรบ้าง นั่นเป็นขนมค่ะไม่ใช่กะทิค่ะคุณพี่ มีใครตอบได้บ้างคะ
มีไหมมีไหม
อะไรนะคะ
แบบกล่อง
แบบกล่องและแบบขวด
อ่า
ถ้าพี่ตอบคำถามนี้หนูถูกหนูให้เลยแบบกล่องยี่ห้ออะไรคะ และแบบขวดล่ะคะผิดทั้งหมดค่ะ
อุ้ย อุ้ย
ส่งรอบราคาไปเลย
ผิดไปเท่าไหร่รู้สึกผิดด้วย
ขออนุญาตขออนุญาตแนะนำนะคะบริษัทเราค่ะภายใต้การผลิตและจัดจำหน่ายค่ะบริษัทไทยซีฟู้ดจำกัดมหาชนนะคะซึ่งผลิตอย่างที่รู้กันค่ะหัวกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดีแล้วก็อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะกะทิขวดเรียวไทยนะคะ
คือ อ่
อ่า
เป็นกะทิไทยแท้ๆเหมือนกันนะคะกะทิของเรามีอยู่สองแบบแบบกล่องเขียวและกล่องสีชมพู
า เออ search Google ได้นะไม่ว่า
ดิฉันตอบให้กล่องแรกกล่องเขียวคือหัวกะทิทำได้ทั้งเมนูคาวและก็ของหวาน
ครับ
กล่องสีชมพู ทำอะไรคะเขาเรียกว่ากะทิอะไรนะคะ กะทิสลิดก็ตกรอบ
มันมีมันมีชื่อเฉพาะของเขาถูกปะ
มีชื่อเฉพาะ
อันนี้คือเรียกกันเองกันที่สลิม
ใช่ อยากแจกแล้วอ่ะ
เออเธอเธอฉันอยากฉันชอบรู้ดู
เอาไหม อยากรู้เหรอ
ดูวิทยาศาสตร์ดีอ่ะดูสนุกดีอ่ะ
<laughs> ใช่ไหมคะ ไม่
นี่พี่คนนี้ตอบพี่คนนี้ตอบตอบว่าอะไรครับ
ตอบ ว้าถูกต้องค่ะ
อ่า
มารับรางวัลมารับรางวัลด้านนี้เลยค่ะ
ใช่ครับ
มาเลยครับรางวัลของคุณเป็นเก้าอี้ลูกเต๋านะครับเอาของกลับบ้านได้เลยนะครับ
ให้ไปเลย
พูด พูดเล่น
<laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่ร่วมกิจกรรมกับเราอร่อยดีนะคะก็อยากจะฝากไปด้วยเลยละ
ขอบคุณครับ อ่า
ฝากแคมเปญด้วยฝากแคมเปญด้วย
กันนะคะทั้งสองผลิตภัณฑ์นะคะของเราแล้วก็แคมเปญปีนี้ค่ะอร่อยดีรวยทะลุสิบล้านนะคะแจกทองทุกภาคทั่วไทยนะคะเริ่มจับรางวัลแรกค่ะสามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะคะสำหรับโชคชั้นที่หนึ่งนะคะเราจะจับวันสุดท้ายก็คือยี่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดและที่สำคัญค่ะทองคำมูลค่าหนึ่งแสนบาทสำหรับโชคชั้นที่สองนะคะเราจับแจกกันในวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะอย่าลืมยิ่งคุณส่งเยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะนะคะสำหรับรอบนี้ค่ะอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกนะคะเริ่มต้นก็อร่อยดีปลายทางก็อร่อยดีขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับ อ่าฮะ ครับ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
สันุกมากเลยเคิร์นค่ะ
บ อ่า
อ่ะต่อเนื่องดีกว่านะฮะเมื่อกี้นะจากอร่อยดีไปแล้วนะครับใครที่มีปัญหานะฮะในเรื่องของกระเพาะหรือลำไส้ไม่ดีครับของรางวัลต่อไปครับเขาจะมาแจกอะไรครับเรียนเชิญครับเบอร์จิวเจล
ครับพี่เคน
เจลตัวจบครับครบสามคุณสมบัตินะครับมาให้ความรู้กันด้วยนะครับกับเมอร์จิวเจลนะครับ
อ่าสวัสดีครับ
ทานอาหารแล้วมีปัญหามีอะไรบ้างครับรอบนี้แนะนำได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเอ่อเมอร์จินเจลนะคะ
ครับ
เจลตัวจบลบกรดไหลย้อนนะคะ ก็คือวันนี้นะคะเรามีผลิตภัณฑ์เมอร์จิลเจลนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัท Grace Eastern Duck นะคะ หรือในนามว่า
เลยรู้จักในเครือของดีคอเจนนั่นเอง มี
ค่ะ
ครับ
ใครไม่รู้จักดีคอเจนไหมคะ ยกมือขึ้นค่ะ
รู้จักตั้งแต่เกิดเลย
นี
นะค่รับ
อยู่กับคนไทยมาช้านาน
ดีคอเจนเม็ดยา
เม็ดยาหลายชั้น
เม็ดยาสามชั้นค่ะ
ก็ไม่ไม่อยากพูดเต็มๆไง
อ๋อโอเค
เร็วไป
เออโหเธอ
โอเคค่ะ
ฉัน confirm ไม่ยาหลายชั้นมีหลายชั้น
โอเคค่ะ
วันนี้ค่ะดีคอเจนนะคะเขาออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาค่ะ ชื่อว่าเมอร์จิลเจลนั่นเองค่ะเมอร์จิลเจลนี้ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกรดไหลย้อนค่ะ
ครับผม
คนไทยเนี่ยชอบเป็นกรดไหลย้อนมากๆเลยค่ะเนื่องจากพฤติกรรมการรับประทานอาหารนะคะ
ครับ
ที่ทำให้ คนเป็นโรคกรดไหลย้อนสูงขึ้นในทุกๆวันเลยค่ะ ตั้งแต่อายุยี่สิบห้า
ทานเผ็ด
ขึ้นไปเลย
อืม
ทานเผ็ดตอนท้องว่างนะฮะพฤติกรรมในการทานของเราคือต้องยอมรับก่อนว่าทุกวันนี้ชีวิตมันเร่งรีบบางครั้งเนี่ยการคัดกรองของเราเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่ได้มีสติมากพอที่จะดูแลทุกมื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเมื่อเกิดปัญหาแล้วคิดถึงเมอร์จิวเจล
ถูกต้อง ครับผม
ต้องค่ะ วันนี้เรามีเกมมาเล่นกันด้วยค่ะ
ดี
เกมอะไรครับวันนี้
อ่า
เราจะมีคำถามง่ายๆนะคะซึ่งคนคนไทยน่าจะตอบได้อยู่แล้วค่ะ
ครับ
เพราะว่า
อ๋อฉันเป็นต่างชาติจะเล่นได้ไหม
ได้ค่ะได้
อาจจะฟังเราไม่รู้เรื่อง
โอเค
ค่ะ มีใครรู้บ้างไหมคะว่ากรดไหลย้อนเกิดจากอะไรได้บ้างค่ะ
สาเหตุ
สาเหตุเหรอ
สาเหตุค่ะ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดกรดไหลย้อน
เออ
เอาทางแฟกต์เลยไหมทางทางการแพทย์เลยไหม
เอาไม่ต้องค่ะตอบสั้นๆได้เลย้ค่ะ
สั
เอากระชับกระชับ
นๆเรียกว่าเป็นอาการละกันอาการละ
พฤติกรรมเป็นยังไง
โอเค
กันนะฮะตอบยังไงครับยังไง
เดี๋ยว
วิ่ง
เดี๋ยวจับหูไว้ก่อนนะคะ จับหู
จะหูอะไรอ่ะหูของใครหูเธอหรือหูฉัน
เอา
จับหูคนข้างๆก็ได้ค่ะ
หูตัวเองค่ะ
โอเค เดี๋ยวตัวนี้อย่าต่อยกันนะครับ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวจะนับถึงสามนะคะ หนึ่ง สอง สักครู่ค่ะใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆใจเย็นๆหนึ่งสองสาม ท่านนี้ค่ะหนึ่ง
อืม
ท่านนู้นด้วยค่ะ
นี่ฮะ นี่ที่สอง
สอง เอาใหม่ได้สองแล้ว
เด็ก
เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งอ่าน้องคนนี้เป็นสาม
ๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งท่านนะคะ
อีกหนึ่งท่านนะคะ จับหูไว้ก่อนนะคะ จับหู
เออเป็นการคัดกรองที่งงอยู่แต่ก็ได้อยู่นะ
หนึ่งสองสาม เป็นคุณพี่ผู้ชายท่านนี้นะคะเสื้อ
เอ
อ่
เหลือง
อ
าโอเค
ได้ค่ะ
หลักการคืออะไรอะใครยกเร็วเนี่ยเหรอ
ก็คือจะให้เอาไม้ไปให้ค่ะ
บางบ่าวก็เล่นเนี่ยยกอยู่แต่ไม่เห็นไม่เห็นขึ้นมาเลย
แล้วก็ตอบว่าสาเหตุมีอะไรบ้าง
เดี๋ยว คนไหนที่หนูเลือกไว้เมื่อกี้ชูมือนะคะเดี๋ยวทีมงานจะเอาไมค์ไปให้นะคะ
อ๋ออันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งครับ
ตอบได้เลยค่ะ
อ่า
อ่า
คำถามทวนคำถามก่อน
โรคกรดไหลย้อนเกิดจากอะไรได้บ้างค่ะ
อืม
ทำไมรู้ครับทำไมรู้ครับ อ๋อโอเค
เก่งจังเลยค่ะดูแลสุขภาพดีมาก
ครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ
ข้อต่อไป ฝั่งนี้ได้ค่ะ
ห้ามตอบซ้ำกันเหรอ
ห้ามตอบซ้ำค่ะ
อ้าวคนแรกคนแรกก็โอเคเลยสิโอเค